ฟังการออกเสียงแล้วเลือกคำที่คิดว่าใช่ที่สุดค่ะ คำแรก 같이 갈래요 같이 갈래요 คำนี้แปลว่าไปด้วยกันไหมล่ะแกอยากไปด้วยกันเปล่าเวลาถามเฮ้ย 같이 갈래 같이 갈래요 ไปไหมล่ะ แบบนี้เขียนแบบไหนคะ ระหว่างข้างบนข้างล่าง 같이 갈래요 같이 갈래요 แบบนี้ค่ะ 같이 นะคะ จริงๆแล้วเขียนว่า 같 이 แล้วตามด้วย 갈래요 ใช่ไหม 같이 ไอ้คำว่า 같이 นี่แหละเกิดจากการโยงเสียงขึ้นทำให้เสียงเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ จาก 같이 เป็น 같이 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 갈래요 같이 갈래요 그죠 อันนี้รู้อยู่ใช่ไหมคะคำที่สอง 가치가 있네요 가치가 있네요 แปลว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะ มันเป็นเรื่องราวที่ดีนะ หรือว่ามันเป็นสิ่งของที่มันมีคุณค่านะ แบบนี้ 가치가 있네요 คำไหนคะ เอายัง เออ คือคำนี้นั่นเองค่ะ คำว่า 가치가 있네요 มาจากคำว่า 가치 ที่แปลว่า 가치 จริง ๆ นะ ไม่ได้มีการเชื่อมเสียงอะไรเป็นคำศัพท์เขาเองนะคะ 가치 คำนี้แปลว่าคุณค่า คุณงามความดี เออ ของเขานั่นเอง 가치가 있네요 โอ้ มีคุณค่านะเนี่ยแบบนี้ และอีกหนึ่งจุดนะคะ ในประโยคนี้คือคำว่า 있네요 จริงๆ เขียนว่า 있네요 แต่ออกเสียงว่า 있네요 คำนี้ก็เกิดจากการเชื่อมเสียงเหมือนกันทำให้เสียงไม่เหมือนกับตัวที่เขียนค่ะคำถัดมา 어디 있어요 어디 있어요 어디 있어요 คำไหน คำนู้นค่ะ 어디 있어요 어디 있어요 จริงๆคือ 어디 있 어 요 อันนี้การโยงเสียงพื้นฐานใช่ไหมคือ 있어요 있어요 เชื่อมไปแบบนี้ 어디 있어요 นั่นเองค่ะ ทีนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าบางคำเนี่ยอย่างคำว่า 같이 และคำว่า 같이 เห็นไหม เสียงเหมือนกันเลยแต่ว่าเขียนคนละแบบนะคะ เนื้อหาก็คนละอัน ความหมายก็คนละตัวดังนั้น การที่เราจะฟังออกรู้เรื่องเนี่ยนอกจากที่เราต้องรู้คำศัพท์รู้บริบทแล้วเราต้องรู้การเชื่อมเสียงโยงเสียงเบื้องต้นพวกนี้ด้วยนะคะถึงจะทำให้เราสื่อสารได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะใครที่กำลังรอคลาสการฟังอยู่ตอนนี้รอเขมเลยนะคะกำลังเร่งทำให้เต็มที่ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเขมจะรีบมาแจ้งนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ